คืนสยองกลางอุทยาน ผมกับเพื่อน3คนวางแผนไปกางเต็นท์ที่อุทยานแห่งหนึ่งในจังหวัดเลย อากาศเย็นสบายบรรยากาศเงียบสงบ แต่พอพระอาทิตย์ตกดินทุกอย่างกลับดูวังเวงขึ้นอย่างประหลาด คืนนั้น เรานั่งล้อมวงกินหมูกระทะกันหน้ากองไฟ คุยกันไปหัวเราะไป จนเวลาล่วงเลยถึงเกือบเที่ยงคืน ลมเย็นโชยมาวูบใหญ่ทำให้ไฟวูบไหว ก่อนที่เราจะตัดสินใจเข้านอน แต่พอเข้าถุงนอนกันได้ไม่นาน เราก็ได้ยินเสียงฝีเท้าเดินวนรอบเต็นท์ ช้าๆหนักๆ เสียงกิ่งไม้แห้งหักดังกรอบแกรบ เหมือนมีใครจงใจเหยียบมันให้เราได้ยิน เฮ้ยใครเดินรอบเต็นท์วะ ผมหันไปกระซิบถามเพื่อนไม่มีใครตอบ แต่ทุกคนได้ยินเหมือนกัน เรานิ่งเงียบฟังเสียงฝีเท้ายังคงวนไปมาเป็นวงกลม มันไม่ได้เดินห่างออกไป แต่เหมือนจงใจเดินรอบๆเราแบบนั้น ทั้งคืนเวลาผ่านไปจนตี 2ผมปวดฉี่จนทนไม่ไหว ตัดสินใจถือไฟฉายออกไปหาห้องน้ำที่อยู่ห่างไปประมาณ 50 เมตร พอเดินเข้าไปใกล้ห้องน้ำ ผมรู้สึกได้ถึงลมเย็นผิดปกติ ทั้งที่ก่อนหน้านี้อากาศไม่ได้เย็นขนาดนี้ ประตูห้องน้ำห้องหนึ่งเปิดแง้มไว้ ข้างในมีแสงไฟสลัวสลัวคล้ายมีคนอยู่ ผมเดินเข้าไปชะโงกดูในห้องน้ำข้างๆ แต่แล้วสายตาก็เหลือบไปเห็นขาคนโผล่ออกมาจากใต้ประตูห้องที่เปิดแง้มไว้ ขานั้นซีดเผือด มีรอยช้ำเป็นจ้ำๆเหมือนคนที่ตายมานาน ผมใจเต้นแรงมือเย็นเฉียบพยายามบอกตัวเองว่า อาจจะเป็นนักท่องเที่ยวคนอื่น แต่จู่ๆขาคู่นั้นก็ค่อยๆลอยขึ้นเหนือพื้นช้าช้า ผมแทบหยุดหายใจก่อนที่หัวของมันจะค่อยๆโผล่ลงมาจากขอบประตูเหมือนห้อยหัวลงมา ผมเผ้ารุงรังหน้าตาซีดเผือดดวงตากลวง โบมองตรงมาที่ผม ช่วยฉันด้วย เสียงแหบแห้งกระซิบขึ้นข้างหู ผมเผ่นแนบกลับเต็นท์แทบล้มลุกคลุกคลาน ไม่กล้าหันกลับไปมองเช้าวันต่อมา ผมเล่าให้เจ้าหน้าที่ฟัง เขามองหน้ากันแล้วบอกว่า ที่ห้องน้ำนั่นเมื่อปีก่อน มีนักท่องเที่ยวผู้หญิงคนหนึ่งถูกฆ่าตายในห้องน้ำห้องที่แกไปเจอขานั่นแหละ ตั้งแต่นั้นมาก็มีคนเจออะไรแปลกๆตลอด ผมขนลุกซู่ ไม่เคยคิดเลยว่าทริปแคมปิ้งนี้จะกลายเป็นคืนสยองที่ไม่มีวันลืม